ไปใส่
สิไปไสกันคะ
วันนี้จะพาสาวอีสานไปตรวจสุขภาพ
มื้อนี้สิไปตรวจสุขภาพเนาะค่ะเนาะประจำปี ประจำสิบสองปีค่ะ เนาะอันนี้ก็โรงแรมทางเทิงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งข้างล่างกันไปโรงแรมห้องพัก
พาสาวอีสานไป
เนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้มาพักพักโรงแรมเนี่ยค่ะ <laughs> อุ้ยสวย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะนุ่มเหนือถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะบริเวณหน้าโรงแรมด้วยค่ะ บริเวณหน้าโรงแรม อันนี้ก็จะเป็นห้องพักอันนี้เคาน์เตอร์ค่ะ เช็คอิน เช็คอินหรือยัง มีก่อนมีคนพักก่อน
อ่ะ
ไปค่ะ มื้อนี้ถือกระเป๋าคุณนายจักหน่อยเพราะว่าเขาในเมืองบ่ได้อยู่ในดอยไหมค่ะมื้อนี้แหม มื้อนี้สาวอีสานสิไปอั่น ไปตรวจสุขภาพก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเรามีนัดกับคุณหมออีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะเตรียมตัวแล้ว อันนี้เป็นบริเวณข้างหน้าโรงแรมค่ะเหนือหันมาทางนี้สวยด้วยค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้สวยสวยสวยเห็นไหมค่ะเออทางนี้ฉากสวยเห็นไหม
อ่ะ
โรงแรมที่พักเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
โรงแรม เซเว่นเดย์
นี่ค่ะ
ต้องไปสัมภาษณ์หน้าฟอนต์
เนี่ยค่ะ
ฮะ
สิมีฉากหลังให้ถ่ายรูปไหมคะสวยมากเลยข้างหลังเป็นอันเป็นอัน เป็นสวนดอกไม้
เอา ไปไหน
เนี่ยค่ะข้างหลังสิเป็นสวนสิเป็นสวนดอกไม้ไหมค่ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นมุมมุมนั่งกินกาแฟเนาะน้องเหนือเนาะ
ใช
มุม่นั่งกินกาแฟเนี่ยค่ะแล้วก็สิมีสวนให้ชมชมสวนไหมค่ะ สวยงามค่ะเดี๋ยวแต่ว่าอั่นฟ้าวค่ะเดี๋ยวสิไปโรงพยาบาลก่อนเนาะ โรงพยาบาลอะไรแมคคอมิก
แมคคอมิก
แมคคอมิกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ ช่วงบ่ายอีกเนาะเดี๋ยวเราต้องฟ้าวไปแล้วเนาะไป ไปไปกันค่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะว่าด้วยเรื่องผลไม้ผลไม้สดดีมากเลยอะ เนาะดูแล้วโอ้ตัวแก่นใหญ่มากเลยอะ เอาอะไรมั่งเอาสาลี่สาลี่กับแอปเปิ้ลนะ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนก
โอ้นั่นน่ะ
Dairy Frozen เจ้าหน้าที่แผนก Produce และเจ้าหน้าที่แผนก Food ติดต่อเคาน์เตอร์จุดบริการลูกค้าครับ
โอเคเลยโอเคเลยไปไปดูทางโน้นต่อ มีตัวองุ่นไหม
ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนก Dairy Frozen เจ้าหน้าที่แผนก Produce และเจ้าหน้าที่แผนก Food ติดต่อเคาน์เตอร์จุดบริการลูกค้าครับ
องุ่นแดงพวงเลยอะองุ่นก็ เออองุ่นไหนอะ ไปไปดูทางนี้ต่อค่ะ ส้มโอก็มีตัว มีส้มโอ เอาวะ กินเลยค่ะเอาเลย เนี่ยค่ะเรามาดูผลไม้กันเด้อค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ตออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะคนคนป่วยค่ะ คนป่วยกินข้าวบ่ได้ <laughs> คนป่วยกินข้าวบ่ได้เด้อค่ะ เอาอะไรอีกฝรั่งแช่บ๊วย เนี่ยเอาอย่างที่กินได้เลยเนี่ย
อันไหน
อะไรก็ได้ค่ะ เอาที่มันกินได้เลยนี่แหละไม่ต้องได้ไปแกะอีก
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวว่ามีอะไรแล้วค่อยวน
เออ นี่แหละ นี่โผลไม้ไหมคะอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยดูดูดูเมลอน เมลอนกับอะไร
เออ
เมลอนมีเขียวกับส้มบ่
เอา
หืม มีแค่ตะลุกอันนี้ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยกินไปเลยไหมคะนี่
เฮียห้องมีดมาอยู่แล้วสี่สี่อย่างแล้วก่อนเลย
มีค่ะ โอเคเนาะ เอาอย่างอีกคุณ กีวี
เออ
<laughs> เบิ่งผลไม้ค่ะ กำลังตุนเสบียง ตุนผลไม้ไปไปกินในโรงแรมค่ะ เพราะว่า
กีวีเธอกินไม่ได้
เพราะว่ามันออกมาบ่ได้โอ้ยเบิ่งกีวีค่ะ กีวีคือหลายแต่นมเหนือ
เรากินบ่ได้
โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยแม่โลเท่าไหร่นี่ โลเท่าไหร่คะ
ลูกละสามเจ็ดบาท
อ๋อ ขายลูกละกะ ลูกละยี่สิบเจ็ดบาทบ่เนี่ยค่ะ รอบก่อนแพ้ขนาดเลยแพ้กีวีเนี่ยค่ะโอ้แต่ว่ามันสุกแล้วเด้มึงดู มันสุกอืมเนาะ
โอเคละ
นี่ค่ะผลไม้
มีวิตามินซีเท่านั้นนะ
โอเคบ่
เจาะพอแล้ว
โอเคปะค่ะ